ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับวันนี้ผมมากับของใหญ่แบบใหญ่รับปีใหม่เลยนะครับ มันก็คือเครื่องรีดของ DEWALT นะครับ DW735 นะครับ ตัวนี้คือตัวยอดฮิตเลยนะครับ แล้วก็ผมซื้อเจ้าตัว DW7351 นะครับ ก็คือเป็นถาดรับไม้ที่เป็นตัวออปชั่นเสริมนะครับ ก็ซื้อมาด้วยนะ ตัวนี้ก็ประมาณพันนิดๆนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ 19,000 ถึง 20,000 นะครับแล้วแต่ร้านที่คุณจะไปซื้อนะครับก็เปิดกล่องก่อนนะครับอันนี้ผมเปิดมาแล้วนะครับเช็คของนิดหน่อยในกล่องนะครับ เปิดออกมาเนี่ยตัวแรกก็จะเจอเป็นท่อที่จะต่อมานะครับ เอาไว้คายขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อยจะเป่ามาทางนี้คายมาแล้วเนี่ยมันจะตกลงมาใกล้ๆกับเครื่องนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนอันนี้ ก็คือเป่าขี้เลื่อยมาเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะพุ่งออกไปข้างหน้าเลย อันนี้เขาจะเน้นเหมาะกับการต่อกับท่อ แล้วก็ไปเข้ากับถังเก็บฝุ่นอะไรพวกนี้แล้วก็เขามีตัวใบสำรองมาให้ด้วยนะครับ ชุดหนึ่งนะชุดหนึ่งมี3ใบ อันนี้ถ้าไปซื้อแยกก็ประมาณสักพันกว่าบาท 2,000 นะครับ ตัวปรับระดับเครื่องรีดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวจับหมุนเป็นเหมือนเหล็กหล่อนะครับนี่ดูดีทีเดียวสากๆเหมือนผิวทรายอย่างเงี้ยนะครับสวยดีว่ะนะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับโอเคนี่คือด้านบนนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็เจอตัวเครื่องนะครับ ว้าวสวยงามเพิ่งแกะพลาสติกนะที่แรกผมก็แค่เปิดดูเฉยๆนะครับแต่ยังไม่ได้ดูตัวเครื่องตอนที่แกะพลาสติกนะครับสวยมากโอเคเดี๋ยวเรามายกกันนะครับตัวนี้หนัก40โลได้ โอ้โหหนักชิบหาย หลัง 38.5 กิโลนะครับบวกกับความชราของผมเนี่ยมันจะกลายเป็นประมาณสัก50โลได้โอเคนะครับขั้นตอนแรกก็คือเดี๋ยวเราจะทำการใส่เจ้าตัวปรับระดับนะครับตัวเครื่องนะผมไม่รู้เรียกว่าอะไรดีนะครับเขาจะมีน็อตเสียบตรงนี้มาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไขออกมันจะมีบากของมันอยู่นะครับก็ใส่ให้ตรง ปึ๊บ ด้านบนตรงนี้เห็นไหมครับ <laughs> ที่มุมกล้องนี้มันจะมีประแจแถมมานะครับเนี่ยประแจตัวนี้นะครับใช้ได้กับทุกส่วนของตัวเครื่องเลยนะครับแล้วก็เอามาไขเข้าไป นะครับ ปึ๊บเนี่ยเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็สามารถหมุนปรับนะครับเจ้าตัวเครื่องนะครับขึ้นลงได้แล้ว โอเคก่อนที่จะมาดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมบอกสเปคคร่าวๆของตัวนี้ก่อนนะครับ power input ก็คือกำลังไฟนะครับอยู่ที่ 1,800 วัตต์วิ่งนะครับแบบ no load นะครับอยู่ที่ 10,000 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็สามารถปรับความเร็วในการฟีดไม้เข้าไปเนี่ยได้ 2 ระดับคือ 1 4.3 เมตรต่อนาทีและ2นะครับ8 เมตรต่อนาที ไม้ได้สูงนะครับ 152มิลลิเมตรนะครับหรือ 6 นิ้วนะครับแล้วก็กว้างคือหน้ากว้างอย่างนี้330มิลลิเมตรหรือ 13 นิ้ว กินไม้ได้สูงสุดนะครับครั้งละนะครับก็คือ 3 มิล 3 มิลจริงๆก็จะมีระบุไว้ด้วยว่า 3 มิลเนี่ยไม้ต้องเป็นแบบไหนด้วยนะครับน้ำหนัก 38.5 กิโลนะครับแล้วก็เสียงครับอยู่ที่ 90 เดซิเบลแล้วก็เวลาตอนที่ใช้งานนะครับอยู่ที่ประมาณ 109.5 เดซิเบลอ่ะทีนี้มาดูทีละส่วนเริ่มแรกจากตัวปรับระดับตรงนี้นะครับก็คือหมุนใช้วิธีการหมุนตรงนี้นะครับเพื่อทำการขึ้นลง ตรงสเกลตรงนี้จะมีตั้งแต่0ถึง15นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นนิ้วนะครับ0ถึง6นิ้วนะครับนี่คือสเกลของเขาอันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดตัวนี้นะเป็น circuit breaker นะครับในกรณีเอาไว้ reset ในอย่างเช่นเครื่องมัน overload หรืออะไรเงี้ยนะครับมันจะเด้งออกมานะครับเราก็กด reset เข้าไปนะตัวนี้เป็นตัวบอกว่าเวลาคุณใส่ไม้เข้าไปใช่ไหมครับด้านล่างมันจะไปดันตัวแผ่นเหล็กตัวหนึ่งนะครับแล้วแผ่นเหล็กตัวนี้มันจะเป็นตัวบอกว่าไม้ที่คุณใส่เข้าไปเนี่ยมันจะถูกกินอยู่ที่กี่มิลลิเมตรสูงสุดก็คือ 3 มิลควรจะดูที่ตัวเลขนี้ก่อนเสมอนะก่อนที่คุณจะใส่ไม้ให้มันกินแล้วก็ตัวไม้เองเนี่ยนะก็จะมาระบุว่าถ้าเกิดคุณจะกิน 3 มิลนะคุณต้องใส่ไม้เนี่ยหน้ากว้างไม่เกิน 75 มิลเพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่มากกว่านั้นแล้วคุณให้กิน 3 มิลเนี่ยคือเครื่องมันทำงานหนักเกินไปถ้าคุณจะกิน 1 มิลนะครับคุณสามารถใส่ได้ถึง 330มิลลิเมตรก็คือเต็มหน้ากว้างเลยนะสามารถกิน1มิลได้นะครับนี่คือประมาณนี้นี่คือเป็นตัวปรับการวิ่งซึ่งคุณจะปรับได้ก็แต่เมื่อคือเครื่องต้องทำงานอยู่สมมติคุณเปิดเครื่องปุ๊บคุณค่อยปรับตรงนี้คุณจะไม่สามารถปรับก่อนได้ถ้าคุณไปฝืนมันเฟืองมันยังไม่เข้าที่ฉะนั้นต้องเปิดเครื่องวิ่งก่อนแล้วก็ปรับความเร็วตรงนี้นะครับเบอร์1เขาบอกว่ามันจะตัดอยู่ที่70ครั้งต่อเซนติเมตรเบอร์2บอกว่าตัดอยู่ที่37ครั้งต่อเซนติเมตรหมายความว่าเบอร์1จะวิ่งช้ากว่าใน1เซนมันสามารถตัดได้เร็วถึง70ครั้งตัวนี้เพราะ1เซนเนี่ยมันตัดได้แค่37ครั้งเองนะครับแสดงว่าไม้มันวิ่งเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็จำง่ายๆคือเบอร์1วิ่งช้าตัดละเอียดเบอร์2วิ่งเร็วตัดหยาบกว่านะครับประมาณนี้ทางซ้ายสุดของตัวเครื่องนะครับจะมีตัววงแหวนปรับตัวนี้อยู่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับให้ค่าในการรีดไม้เนี่ยนะครับอยู่ในค่าที่เครื่องเซตเอาไว้นะครับก็จะมีหลายค่าไม่ว่าจะเป็น 25.4 นี่ก็ประมาณ 1 นิ้วนะครับแล้วก็ค่าอื่นๆนะ19 12.7 6.3 3.2 อะไรเงี้ยนะครับแล้วมันจะมาใช้งานร่วมกับเจ้าแท่งตัวนี้นะครับแท่งตัวนี้จะแทงทะลุเข้าไปใต้เจ้าตัววงแหวนนี้นะครับโดยในแต่ละค่าเนี่ยจะมีเหล็กมาค้ำนะครับเจ้าตัวเหล็กอันนี้ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราปรับเครื่องลงมาหมุนให้มันมาชนเหล็กตัวนี้ก็คือจะได้ค่าตามนี้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ตัวขี้เลื่อยนะครับมันจะพุ่งออกมาตัวที่เขาให้มา2ตัวนะก็คือตัวแบบนี้นะตัวนี้ก็คือพอขี้เลื่อยพุ่งออกมาปุ๊บมันจะตกลงมาข้างล่างคือตกลงมาใกล้ๆเครื่องเนี่ยก็อีกแบบนึงก็คือตัวนี้ก็คือมันจะพุ่งมาเลยนะครับเนี่ยมันจะพุ่งออกมาทางช่องนี้เลยนะครับซึ่งหมายความว่าคุณต้องหาอะไรมารับมันก็คือพวกท่อเอาไว้ดูดฝุ่นหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพื่อเอาไปเข้ากับตัวถังเก็บขี้เลื่อยนะฮะวิธีการใส่คือตัวนี้มันจะมีสปริงนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเขี้ยวนะครับง่ายๆเลยนะเท่าที่ผมลองดูนะครับก็คือเนี่ยกดสปริงด้านนี้นะ เพื่อเอาตัวเครื่องหนีบมันเข้าไปก่อนแล้วก็ อันนี้ให้เข้ากับตัวเขี้ยวนะครับเนี่ยตัวนี้ให้เข้ากับตัวเขี้ยวแล้วก็บิดปุ๊บ ได้ยินแก๊กไหมครับแก๊กก็คือตัวสปริงนี้มันจะเข้ามาในรูนี้ เวลาเอาออกนะครับคุณก็ใช้ตัวประแจที่เขาให้มานี่แหละดันกดเข้าไปนะครับแล้วก็บิดออกนะครับแบบนี้ ง่ายๆนะครับ โอเคตรงนี้นะครับเป็นส่วนของการ maintenance อย่างเช่นการเปลี่ยนแปรงถ่านของตัวมอเตอร์นะครับแล้วก็การหยอดน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้เป็นแผงนี้นะครับคุณก็ใช้ตัวนี้นะครับในการไขข้างในมันเป็นแค่สลักเฉยๆบิดไปทางขวานะครับ บิดไปทางขวาปุ๊บหลุดออกมาแล้วนี่ข้างในเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับบิดอย่างนี้ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับเปลี่ยนแปรงถ่านตัวนี้จะเป็นโซ่ที่วิ่งล้อมรอบตัวเครื่องนี้เลยนะครับก็คือวิ่งตามเสานี่เลยเนี่ยคุณสามารถหยอดน้ำมันตรงนี้ได้ไม่ต้องไปเปิดฝาข้างบนนะครับเพื่อหยอดน้ำมันนะคุณสามารถหยอดน้ำมันตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะเป็นการ maintenance ง่ายๆเวลาใส่ก็เหมือนเดิมนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ บิดกลับแบบนี้ ปุ๊บมันก็จะล็อก เอาไม่ออกละ แล้วก็ถัดมาจากด้านหลังเมื่อกี้นะครับก็คือมาทางด้านขวาของตัวเครื่องนะถ้ามองจากด้านหน้านะครับก็จะมีแผงสำหรับ maintenance อีกหนึ่งชุดนะครับก็คือเปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะบิดอย่างนี้ข้างในก็จะมีพวกมีโซ่สายพานแล้วก็เห็นเสาด้วยนะครับก็สามารถ maintenance ได้แล้วก็ที่ด้านซ้ายนะครับของตัวเครื่องก็จะมีตัวนี้เป็นตัวครอบนะชุดในการขับเคลื่อนอยู่นะครับผมจะถอดให้ดูแล้วกัน นะครับอันนี้ผมใช้ตัว601นะครับใส่ดอกเดียวกันกับตัวเครื่องนั่นแหละนะครับ นะด้านในก็จะมีพวกชุดโซ่นะชุดขับนี่นะครับมีเฟืองแบบนี้นะครับก็ใช้ไปนานๆเนี่ยคุณสามารถนะถอดมาเพื่อทำการทำความสะอาดนะเป่าฝุ่นหยอดน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ตรงส่วนนี้ได้นะครับโอเคทีนี้ที่ด้านบนนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวเอาไว้ส่งไม้นะครับสมมติว่าคุณรีดไปเสร็จปุ๊บจะส่งไม้ข้ามมาฝั่งนี้เพื่อรีดซ้ำนะครับคุณก็สามารถวางพาดออกมานี้ได้เพราะตัวนี้เป็นโลหะนะครับมันก็จะไม่โดนตัวพลาสติกนะครับก็ทนทานอยู่แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แถมมานะครับอย่างที่ผมบอกด้านหัวเขาจะมีเป็นแม่เหล็กด้วยนะเอาไว้ใช้งานได้นะเดี๋ยวจะใช้ให้ดูตัวนี้เขาบอกเอาไว้ว่า no step คือห้ามมาไปยืนนะไม่ใช่ว่ามันแข็งแรงจะไปขึ้นไปยืนนะครับเขาบอก no step นะครับห้ามยืนนะโอเคเดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้นะครับเพื่อความรวดเร็วผมจะใช้ตัวนี้นะครับ601นี่ถอดมาแบบนี้เลยเฟบ นี่คือหน้าตาภายในของเขานะครับจะเห็นว่าเรียบร้อยมากนะทำเหมือนแบบเครื่องยนต์ดีๆสักเครื่องหนึ่งเลยนะครับมีฝาครอบเครื่องมีอะไรงี้นะครับแต่จริงๆตัวนี้คือฝาครอบตัวใบมีดนะครับแล้วก็เป็นตัวนำพวกขี้เลื่อยนะครับนำขี้เลื่อยเนี่ยขึ้นมาสู่ตัวนี้แล้วตัวนี้จะมีเป็น blower นะครับนะเนี่ยเป่าออกมาทางนี้มันเลยทำให้ตัวขี้เลื่อยของตัว735เนี่ยนะครับมันพุ่งออกไปแรงมากเพราะว่ามันจะมีตัวเป็นใบพัด blower อยู่ตรงนี้นะครับวิธีการถอดเจ้าตัวกาดตัวนี้นะครับก็คือบิดเจ้าตัวเสานี้3เสานะครับ นี่เจาะมาเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วไม่ต้องไปไว้ไหนนี่ไว้ตรงนี้เลยนะครับมีที่เก็บ โอเคเนี่ยตัวนี้เขาจะมีสัญลักษณ์อยู่ว่าตรงนี้ close นะครับตรงนี้คือ open เวลาจะ open ก็คือคุณแค่ยกเจ้าตัวนี้ยกขึ้นมาตรง open นะมันจะมีขีดเขียนอยู่ open นะครับแล้วก็ดึงออกแบบนี้ง่ายๆเวลาใส่ก็ open เข้าไปแล้วก็กดลงมาแค่นี้เองผมย้ายข้างมาเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องให้ดูตัวนี้ด้วยนะเวลาจะหมุนใบเนี่ยนะครับตัวนี้จะมีผลทำให้ตัวนี้มันหมุนได้นะครับแต่ก่อนอื่นนะใบคมมากผมจะไปใส่ถุงมือก่อนนะครับทีนี้ผมจะให้ดูว่าตัวนี้คืออะไรนะครับสมมติว่าผมจะขยับตัวใบนะครับจะขยับไปข้างหน้าไม่ไปผมต้องกดตัวนี้ เนี่ยกดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ขยับเห็นไหมครับมันถึงจะไป นะเพราะฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนใบมีดเนี่ยนะครับมันจะต้องกดตรงนี้ทุกครั้งเวลาที่เราจะหมุนไปทีนี้วิธีการเปลี่ยนนะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมันก็จะมีตัวสกรูที่ใช้กับหัวตัวนี้นะครับแต่ด้วยความรวดเร็วผมก็จะใช้กับตัว601นะครับผมจะลองถอดให้ดู1ตัว โอ้แข็งมากนะมันยังไม่เคยถอดนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องบิดด้วยตัวนี้ก่อนโอเคแข็งพอสมควรใช้มือบิดเพื่อปลดล็อกมันก่อนนะเพราะว่าของมันใหม่นะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ไขควงคลัตช์นะครับ ระวังมันตกเข้าไปนะครับแต่ตกมันก็ไม่ไปไหนหรอกมันก็ลงไปใต้เครื่องนะครับไปตรงที่ฟีดไม้ พอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บประกับมันจะหลุดใช่ไหมครับเราก็ใช้ตัวนะแม่เหล็กที่เราแถมมาเนี่ย ดูดเห็นไหมครับตัวประกับใบมีดดูดออกมาเสร็จแล้วตัวใบมีดก็เหมือนกันก็ใช้แม่เหล็กดูดขึ้นมา แบบนี้ผมจะให้ดูตัวใบมีดนะครับจะเห็นว่าตัวใบมีดเนี่ยเขาจะมีสลักตรงนี้ นะมันก็จะไปเข้ากับร่องที่อยู่ตรงนี้สองข้าง แล้วก็ใบมีดจะมี2คมสามารถใช้ได้ทั้ง2ด้านนะพอด้านหนึ่งสึกก็ เอาถอดออกมาแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งใช้งานนะครับก็ประมาณนี้ในการเปลี่ยนใบมีดนะวิธีการใส่ก็แบบนี้นะมันสามารถปรับได้นะซ้ายขวาได้นิดหน่อยนะบางทีในกรณีอย่างเช่นคุณไปเผลอฝีดไม้แล้วไม้มีตะปูนะครับแล้วใบเลื่อยเนี่ยเกิดสึกขึ้นมา3ใบเลยเพราะมันจะสึกที่เดียวกันถูกไหมครับเพราะว่าด้วยความเร็วเนี่ยมันปื้ดเดียว3ใบเรียบร้อยนะครับคุณอยากจะใช้งานมันต่อก็ง่ายๆคุณก็ถอดมาใช่ไหมครับแล้วก็นะสลับไม่ให้ตัวใบ1ใบ2ใบ3เนี่ยร่องมันอยู่ตรงกันนึกออกไหมครับถ้าร่องที่มันเสียเนี่ยมันอยู่ตรงกันมันก็รีดออกมามันก็เป็นรอยนะครับแต่ถ้าคุณขยับสักใบหรือ2ใบเนี่ยไปทางอื่นมันก็จะช่วยกันทำให้ตรงนั้นนะไม่มีรอยเกิดไปเจอตะปูปุ๊บโอ้ยต้องเปลี่ยนใบเลยหรือเปล่ายังไม่ต้องนะครับคุณสามารถสลับด้านใบอย่างนี้ได้ผมก็จะใส่เข้าที่นะครับก็เหมือนเดิมนะเราก็หนีบ ตัวประกับนะครับเอามาแปะ ก็ใส่ให้ตรงแล้วก็เอาน็อตใส่เข้าไป เสร็จแล้วผมจะใช้ตัว601นะครับไขเข้าไปนะเมื่อกี้ผมปรับ15มันยังไขไม่ออกเลยผมจะปรับ13แล้วไขเข้านะครับแล้วก็จะใช้ตัวนี้ในการขันแน่นๆอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาไขให้แน่นนะครับด้วยตัวนี้ โอ้นี่ก็แน่นแล้วนะ13เนี่ย โอเคเรียบร้อยพอเราเสร็จ1ตัวปุ๊บเราก็กดอันนี้ใช่ไหมครับเราก็ให้มันหมุนไป เนี่ยหมุนไปตัวต่อไปแล้วเราก็ทำการถอดเปลี่ยนใบหรือทำความสะอาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะประมาณนี้ ตัว blower ตัวนี้นะครับมันจะต่อจากมอเตอร์ฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับมอเตอร์อันนึงเนี่ยมันจะเป็นตัวขับนะตัวใบมีดนะแกนอีกฝั่งหนึ่งของมอเตอร์ก็จะมีใบพัดอยู่อย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้ตัวขี้เลื่อยเนี่ยนะครับถูกเหมาไปตัวหอยโข่งตัวนี้นะครับก็สามารถเอาออกได้ปลดล็อกตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นเหล็กหนีบอยู่1ตัวแล้วก็มีใต้เครื่องตรงนี้อีก1ตัวแต่ที่แรกเนี่ยผมจะถอดให้ดูแต่มือผมล้วงไปไม่ได้มือผมใหญ่นะแล้วก็ใช้ไขควงปากแฉกสั้นๆแบบนี้นะครับไขน็อต2ตัวออกนะครับก็สามารถถอดออกมาได้นะประมาณนี้นะครับ ผมจะใส่กลับเข้าไป open ให้ตรงกับลูกศรก่อนนะครับเนี่ยมันจะเข้าไปอย่างนี้เสร็จแล้วก็ปล่อยลง ปุ๊บมันจะเข้ามาที่ close นะแล้วมันก็จะลงล็อกของมันแล้วเราก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิม ผมว่ามันเป็นเครื่องรีดที่ maintenance ง่ายนะเพราะว่าเขาทำค่อนข้างมีระบบมาอยู่แล้วนะครับ maintenance ง่ายมากนะครับโอเคทีนี้เมื่อคุณถอดฝาเครื่องออกมาแล้วเนี่ยที่ใต้ฝาเครื่องนะเห็นพลาสติกตรงนี้ไหมครับเมื่อคุณปิดฝาไอตัวพลาสติกเมื่อกี้มันจะแทงเข้าไปในช่องกากบาทตรงนี้เนี่ยเป็นรูปกางเขนเนี่ยนะครับมันจะแทงเข้าไปในนี้ทำให้เครื่องสามารถทำงานได้แต่เมื่อคุณถอดตัวฝาเครื่องปุ๊บเหมือนเซ็นเซอร์ตัวนี้มันก็ถูกปลดล็อกทำให้เครื่องไม่สามารถทำงานได้นะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณไปเผลอเสียบปลั๊กไว้นะแล้วมือไปโดนสวิตช์อะไรเงี้ยนะครับเครื่องมันก็จะไม่ทำงานเพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้มันถูกปลดล็อกอยู่นะครับนะ ผมลืมไปเลยว่าจะต้องแกะเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ DW7351 นะครับเป็นถาดรับไม้นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะที่ผมคิดว่าควรจะมีเลยนะครับเพราะมันแก้ปัญหาในการไม้กระดกได้นะครับตัวนี้ผมซื้อใน Official Store นะครับถูกสุดนะ ครับแล้วก็มีสกรูมาให้นะมีคู่มือการติดตั้งมาให้นะครับเป็น2ถาดสวยๆเลย เดี๋ยวไปติดตั้งกันครับ โอเควิธีการใส่เจ้าตัวถาดนี่นะครับขั้นแรกก็คือคุณต้องเอาสกรูที่เขาให้มาก่อนนะ3ตัวนี้ ใส่สปริงเข้าไปใส่เข้าไปที่รูบนก่อนนะครับแบบนี้แล้วก็เอาตัวเมียนะครับมาใส่ด้านหลัง เป็นประมาณนี้มันก็จะกระเด้งได้ส่วนด้านล่างนะครับก็ใส่ตัวนี้เข้าไป จะได้ประมาณนี้นะครับเอาตัวนี้สอดเข้าไปนะครับ ใส่ให้มันเข้าด้านหนึ่งแล้วด้านนี้ก็กด นะฮะกดให้ตัวนี้มันเข้าไปก่อนนะครับ แบบนี้ เข้าไปเสร็จปุ๊บก็ปล่อยลงมาเรียบร้อยทีนี้ความเรียบ ความเรียบมันก็จะมาปรับจากตัวหกเหลี่ยม2ตัวนี้นะครับ4ด้านเลยความสูงความต่ำให้พอดีกับตัวถาดด้านในก็ใช้ระดับน้ำมาวางนะแล้วก็ส่องดูเห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย มันจะมีขีดดำๆอยู่ก็คือมันลอยขึ้นมาตรงนี้สนิทแล้วตรงนี้ก็ลอยนะครับ ผมก็ทำการปรับ อ่ะเรียบร้อยนี่โอเคเรียบแล้วไม่มีกระดกแล้วอ่ะทีนี้บางคนบอกไม่มีถาดได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่าส่วนใหญ่ต่อให้คนที่ไม่ได้ซื้อถาดนะครับเขาก็จะไป DIY หาอะไรมารับตรงส่วนนี้เพราะว่าถ้าเกิดไม้เนี่ยเวลามันรีดเนี่ยคุณจะเห็นว่าตรงเนี้ยส่วนที่หลุดออกมาจากเครื่องเนี่ยนะครับมันจะชนพอดีกับตรงนี้เลยคือแทบจะไม่มีอะไรต่อมาเลยนะครับสมมุติว่าผมถอดตัวถาดนี้ออกกันนะ ไม้มันวิ่งมาเสร็จปุ๊บพอมันสุดลูกกิ้งนึกออกไหมครับลูกกิ้งเนี่ยมันจะหนีบอยู่แค่ประมาณตรงนี้พอมันหลุดจากลูกกิ้งปุ๊บมาถึงตรงเนี้ยมันจะกระดกเพราะว่าน้ำหนักของไม้นึกออกไหมครับไม่มีอะไรมารับตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม้มันจะติดอย่างเงี้ยกับเครื่องแล้วถ้าคุณมีไม้ชิ้นอื่นวิ่งต่อมาอีกมันก็จะติดอยู่ในเครื่องเพราะตัวนี้มันยันเอาไว้นะครับมันก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะเขาส่วนใหญ่ก็จะต้องมีถาดนะครับหรือว่า DIY อะไรมารับไม้ตัวนี้นะครับกันไม้มันจะกระดกนั่นเองนะครับโอเคอ่ะมาเราจะเริ่มกันแล้วขั้นแรกเนี่ยนะครับสมมติผมเอาไม้ใส่เข้าไปเนี่ยก่อนอื่นเราก็ต้องดูก่อนว่าไม้เราเนี่ยนะครับมันกินอยู่ที่เท่าไหร่นะดูจากขีดตรงนี้นะครับซึ่งเราจะสามารถเห็นได้จาก มันจะมีตัวพลาสติกตรงนี้เป็นเหล็กตรงนี้นะครับเหล็กตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการปรับนะครับจะเห็นว่าตัวสเกลตรงนี้มันจะขยับขึ้นลงนะครับตามเหล็กที่ผมกดเห็นไหมครับดูมือซ้ายผมกดเนี่ยนะครับตัวนี้คือเป็นตัวที่เอาไว้กันไม้ตีกลับนะครับเพราะว่าใบเนี่ยหมุนสวนทางกับสิ่งที่ไม้มันวิ่งเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวนี้จะกันไม้ตีกลับเถิดเข้าไปข้างในนะครับก็จะเป็นลูกกิ้งนะครับแล้วก็เป็นใบมีดนะครับแล้วก็เลยใบมีดไปอีกก็จะเป็นตัวลูกกิ้งอีกชั้นหนึ่ง นะแล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ไม้ตัวนี้นะครับก็เริ่มแรกก็ปรับนะครับลงมานะครับแล้วก็ดูที่สเกลตัวนี้นะครับว่ามันกินไปที่กี่มิลนะครับผมตีให้มันเป็น1มิลแล้วกันประมาณนี้ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม้ตัวนี้นะครับ มันสามารถกินได้มากกว่านั้นอยู่แล้วเนี่ยวิธีการวัดนะครับก็คือแหย่เข้าไปนิดเดียวนะครับคือถ้าแหย่เข้าไปลึกเนี่ยมันจะไปติดไอ้ตัวเหล็กกันไม้ตีกลับแล้วมันจะดึงไม่ออกคุณต้องยกตัวเครื่องขึ้นนะครับ เนี่ยแค่นี้พอให้รู้ว่ามันกินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วคุณก็ค่อยเปิดดึงออกมานะแล้วเปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมใส่ตัวปล่อยขี้เลื่อยเป็นแบบนี้นะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงผมใช้กับไม้สนตัวนี้นะครับอ่ะไป พอรีดปุ๊บเห็นเลยไหมครับนี่ผมชอบเอาไม้นี่มาลองมากเลย เห็นไหมครับจะเห็นเลยว่าผิวข้างในนี่เป็นยังไงแล้วดูความเงาเห็นไหมครับ เห็นไหมดูความเงา คือมันรีดแบบเรียบมากเพราะใบใหม่เอี่ยมเลยนะครับเห็นไหมครับเงาแวบเลยเห็นไหมครับนี่เทียบกับก่อนรีดแบบนี้ รีดแล้วแบบนี้ครับ เห็นไหมไม้เงาแวบเลย นะครับเรียบมากเรียบมาก อันนี้คือเบอร์1เดี๋ยวผมจะวิ่งด้วยความเร็วเบอร์2นะครับก็คือผมจะเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ปรับความเร็วไปที่เบอร์2แล้วก็ใส่ไม้นะครับไม้ยางพาราตัวนี้จะเห็นว่ามันถูกใส่มาแล้วแต่ว่าใบที่เขาใส่มาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเห็นไหมครับมันจะไม่เรียบเดี๋ยวผมจะใส่โดยที่ประมาณใช้ประมาณ1มิลนะผมตั้งไว้แล้วดูนะครับเปิดเครื่องแล้วก็ปรับความเร็วนะครับ ไม่มีเลยนะครับเห็นไหมครับไอ้ร่องลอยๆเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะลองอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปรับไปอีก1มิลนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นมั่งนะครับ1มิลเรียบร้อยเปิดเครื่อง เรียบกริบ เรียบมากเนี่ยเบอร์2ก็พอแล้วนะครับเนี่ยเรียบแบบเรียบมากๆเลยสุดยอดเลยอ่ะโอ้ยอย่างนี้สบายนะซื้อไม้มือ2มาแบบใช้งานแบบสบายๆเลยนะครับแต่สิ่งที่คุณจะต้องดูก่อนจะใช้ก็คือรอยตะปูนะครับถ้ามีตะปูติดอยู่นี่คือจบเลยนะใบจะเสียทันทีนะครับฝั่งหนึ่งอันนี้พี่ให้ร่องนะนี่เป็นลายไม้นะครับ ทีนี้ดูสภาพเห็นไหมครับนี่คือใช้อันนี้นะใช้อันนี้นะที่ผมบอกตกใกล้ๆนะไม่ใกล้เลยนะคุณดู โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีนะครับถังเก็บฝุ่นอย่างแรงนะครับอย่างแรงเลย <coughs> โอเค ระหว่างนี้ระหว่างว่างๆก็เลยคิดอะไรได้นะครับก็ผมมีเจ้าตัวกบไฟฟ้ายังไม่ได้รีวิวเลยนะครับก็ตัว DCP 580 นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวเก็บฝุ่นของมันเนี่ยนะครับมันเป็นกบไฟฟ้าใช่ไหมครับเนี่ยมันจะมีถุงเก็บฝุ่นขนาดใหญ่อยู่แล้วเนี่ยยืดออกมาได้อีกนะครับตัวนี้นะครับสามารถใส่กับท่อลดขนาดเนี่ยจาก2นิ้วไปนิ้วครึ่งนะครับตัวนิ้วครึ่งเนี่ยใส่ด้านนี้ได้พอดีเลยนี่ ส่วนตัว2นิ้วเนี่ยนะครับมันจะตรงกับอันนี้นะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยขอบมันหนาไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกนิดนึงเนี่ยมันอีกนิดเดียวนะครับผมก็จะทำการใช้ตัวเป่าลมร้อนนะครับเป่าตรงนี้ให้มันย้วยๆหน่อยแล้วก็ยัดเข้าไปดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยเข้าได้ละ <laughs> เรียบร้อยเห็นไหมครับเข้ามาขนาดนี้เลยเห็นไหมตรงนูนๆนะครับ เนี่ยเรียบร้อย perfect แล้วก็ตรงนี้ก็เสียบกับ เจ้าตัวเก็บฝุ่นนี่ เนี่ยเป็นไงล่ะเนี่ยถึงเวลาเราก็เอานี้มาเสียบได้เลยโชว์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะใส่กับถังนะก็เอาท่อนะจากถังมาเสียบตรงนี้ได้นะครับโอเคตอนนี้ผมต่อเจ้าตัวนี้เรียบร้อยอันนี้ผมบอกก่อนนะใครอย่าเพิ่งว่าผมนะว่าอันนี้มันได้ไม่กี่ทีมันก็เต็มนะครับเข้าใจครับอันนี้คือผมทำแบบเป็นไอเดียเล่นๆเฉยๆนะครับคุณจะรีดแค่แผ่น2แผ่นนะผมว่าแค่นี้พอนะครับไม่ต้องต่ออะไรวุ่นวายนะในกรณีที่คุณยังไม่มีถังเก็บฝุ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้กับเจ้าตัวไม้เนื้อแข็งนะอันนี้คือไม้ยางแบบว่าแข็งกว่าไอตัวเมื่อกี้อีกนะครับเมื่อกี้ไม้ยางเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้คือไม้ยางแบบเก่าเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ผมเป่าฝุ่นรอบๆเรียบร้อยแล้วนะครับดูซิว่ามันยังมีฝุ่นหลงเหลืออยู่ตรงนี้ไหม เห็นไหมครับไม่มีเลยไม่มีออกมาเลยนี่มีตรงนี้นิดนึงนะครับนี่มีตรงนี้นิดนึงเนี่ยเห็นไหมครับแล้วดูความเรียบ นี่ก่อนนี่หลังนะครับเห็นไหมครับเรียบเรียบเลยนี่คือแบบเร็วนะครับนี่คือเบอร์2นะครับอ่ะเดี๋ยวลองอีกทีนะครับด้านนี้ เห็นไหมครับไม่มีฝุ่นเลยอะมีนิดเดียวเองอะน้อยมาก โอ้ยใส่ได้เยอะนี่แล้วดูความเรียบจากไม้เก่าๆไม่สวยเลยนะครับแบบนี้ กลายเป็นไม้สองหน้าสวยๆเลยสีสวยๆเลยนะครับ แล้วเรียบมากนะครับ ยิ่งฝั่งนี้ชัดเลยนะครับ สีไม้สวยๆเลยนะครับ เยี่ยม โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงความประทับใจแรกเลยก็คือนะมันเป็นเครื่องรีดตัวหนึ่งที่สวยมากๆนะครับเรียกว่าน่าจะสวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วนะเป็นเครื่องรีดที่ทรงก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบเล็กๆเรียวๆใช่ไหมครับแต่ตัวนี้คือฐานกว้างนะครับสวยมากสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือการที่เขาให้ตัวนี้มามันสามารถ maintenance ทุกอย่างที่อยู่ในเครื่องได้นะจุดที่มันจะต้อง maintenance เนี่ยมันจะใช้หัวแบบนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวแม่เหล็กที่ให้มาก็สามารถทำการถอดเปลี่ยนใบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้ง่ายมากนะครับนี่คือคิดมาดีมากแล้วก็มีที่เก็บเรียบร้อย นะวิธีการ maintenance ก็นอกจากเปิดฝาปุ๊บปุ๊บปุ๊บสี่รูเปิดมาปุ๊บก็เห็นตัวเครื่องเกือบทั้งหมดเลย สามารถจัดการเปลี่ยนใบนะทำความสะอาดอะไรได้หมด หรือถ้าคุณจะดูแลเรื่องโซ่หรือว่าเปลี่ยนแปลงฐานก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ เปิดตรงนี้ได้นะครับง่ายมาก แล้วก็ชุดโซ่ตรงนี้สามารถเปิดได้ง่ายๆ คุณสามารถนะตั้งระยะที่ใช้บ่อยๆได้ตรงนี้ตั้งง่าย ๆ เลย แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น4เสา4มุมแบบนี้นะครับจะเห็นว่ามันรับน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยตัวชุดรีดเนี่ยนะครับได้ดีมาก เวลาเราหมุนเนี่ยมันขึ้นพร้อมกันทั้งชุดไม่มีแบบปึ๊ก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 โยกโยกไม่มีนะขึ้นหมดเลยขึ้นตรงๆพร้อมกันนะครับแล้วก็ใบเป็นตัวรีดที่ใช้ใบถึง3ใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเรียบนะครับจะสูงมาก เพราะว่ามันใช้ใบถึง3ใบช่วยกันรีดนะครับแล้วก็ใบที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นใบแบบ2คม หมายความว่าใบ1ชุดสามารถใช้ได้2รอบอายุไข แล้วเขาแถมใบมาอีกชุดหนึ่งเท่ากับว่าซื้อมา1เครื่องเนี่ยคุณใช้ได้4รอบอายุไขเลยนะคือแบบนานมากๆนะกว่าจะต้องแบบซื้อใบใหม่นะครับถือว่าโอเคนะตัวเป่าขี้เลื่อยออกเครื่องรีดบางตัวจะไม่มีระบบเป่ามีแค่คายออกมาเฉยคุณต้องหาเครื่องดูดฝุ่นหรือไม่ก็ต้องเปิดมันโล่งๆให้มันพ่นออกมาเองแต่ตัวนี้มันจะมีระบบเป่ามาให้ก็คือตัวแกนมอเตอร์อีกฝั่งเนี้ยจะมีตัวใบพัดนะครับคอยเป่าตัวขี้เลื่อยเนี่ยออกมาซึ่งถ้ามันเป่ามาแล้วเนี่ยมันก็มีหัวมาให้อีก2แบบแบบนี้ก็คือพ่นออกมาใกล้ๆแต่จริงๆแล้วไม่ใกล้เลยนะจากที่เห็นนะครับมันไม่ใกล้เลยนะแล้วก็อีกแบบนึงคือแบบนี้เอาไว้ต่อกับท่อดูดฝุ่นต่างๆซึ่งบางตัวบางยี่ห้อต้องซื้อเพิ่มนะครับแบบนี้แต่นี้เขาก็ให้มาแล้วนะ ทีนี้พอเขามีระบบเป่ามาให้เราก็ควรจะทำระบบรับมันด้วยนะครับอย่างที่ผมทำเนี่ยคือระบบรับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป่าปุ๊บคุณไม่ต้องมาหาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดเลยนะคือตัวนี้มันเป่าออกสบายๆนะถ้าเกิดคุณมีพื้นที่หรือว่าคุณคิดว่าคุณทำงานเยอะๆนะแค่นี้มันเก็บไม่พออยู่แล้วคุณก็หาถังอะไรพวกนี้ซึ่งถังนี่ผมซื้อมารอแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะทำในอนาคตนะครับแต่ตอนนี้นะครับพอดีว่าผมมีเจ้าตัวเก็บขี้เลื่อยของเจ้าตัวกบไฟฟ้า DCP 580นะครับก็เอามาลองใช้ดูก่อนซึ่งก็สามารถใช้ได้นะใช้ท่อ step แบบนี้นะครับง่ายเลยแม้ถ้าเกิดคุณทำงานแบบว่าไม่กี่แผ่นนะคุณก็สามารถใช้ตัวนี้ได้แล้วก็มันก็ไม่เปลืองพื้นที่เลยแม้แต่น้อยนะครับแล้วก็เขามี option เสริมก็คือตัวถาดรับตัวนี้นะครับสำคัญมากถ้าเกิดคุณไม่ซื้อถาดรับตัวนี้คุณก็ควรจะต้อง diy นะหาอะไรมารองไม้ที่กำลังจะออกมาเนี่ยให้มันเสมอกับพื้นด้านล่างตัวนี้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดการกระดกได้จากที่เห็นเมื่อกี้ผมรีดไม้พร้อมกัน2อันนะครับอันแรกออกมาแล้วเนี่ยผมยังมาหยิบไม่ทันเลยแต่ว่ามันไม่กระดกเพราะว่ามันมีตัวถาดตัวนี้รอรับไม้อยู่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยมันจะกระดกทันทีไอ้ไม้ที่มันเลยออกมานะครับเพราะฉะนั้นถาดนี้ค่อนข้างสำคัญนะทั้งขาเข้าขาออกเลยราคาก็อยู่ที่ 1,100 1,200 เท่านั้นเองแล้วก็ตัวเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ 19,000 ถึง 20,000 นะครับลองหาดูแต่เดี๋ยวผมจะวางลิงก์นะครับของพวกนี้ที่ผมซื้อเนี่ยจากที่ใต้คลิปนี้นะครับลองเข้าไปดูได้นะถือว่าเป็นเครื่องรีดตัวหนึ่งที่เป็นตัวสร้างชื่อของตัว DEWALT เลยนะครับก็ใครที่คิดอยากจะซื้อเครื่องรีดสักตัวก็ลองพิจารณาตัวนี้ละกันอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับดีมากแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับโอเคก็จบไปนะสำหรับการรีวิวเจ้าตัว DW735 ตัวนี้นะครับแจ่มมากนะก็สุดท้ายนี้นะครับคลิปแรกประเดิมปีใหม่นะครับ 2565 ก็จัดด้วยของใหญ่ไปเลย ก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังทุกท่านด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แจ่มแจ่มแมวมาก ไปแล้วครับ บ๊ายบาย